ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
ก็ชอบ cutting อะค่ะ
เหรอ
แบบ
ชอบวิธีการตัดซอย
รู้สึกเอ่อใช่ๆ ๆ ก็มีความรู้สึกว่า เราไม่ต้องบอกอะไรเยอะไงคะ
ครับ
ไม่ต้องอธิบายมาก
แค่เอาแบบมาให้ช่างใหญ่ดู
ใช
ว่ามันเป็น่ไปได้หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ปกติตัดทรงอะไร
ก็ธรรมดาค่ะ บ๊อบ
ทั่วๆไปบ๊อบบ๊อบ
บ๊อบสั้น ๆค่ะ
อ๋อบ๊อบสั้นๆแต่วันนี้ทำไมทำไมถึงอยากจะตัดผมทรงบ๊อบรีมิกทรงที่มันไม่มีในตลาดเพราะอะไร
สั้น อยากเปลี่ยน
อยากเปลี่ยน
กระชากไว
กระชากไวนะครับ
อืม มัน
แล้ว
กระชากไว ไม่สะดวกแก่
ไม่สะดวกแก่ อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อันนี้เหรอคะ
ครับ
70 ปลาย ๆ แล้วล่ะ
เมื่อวานวันที่ 28 มีนา 2568 เกิดแผ่นดินไหวเนี่ย ลูกค้ารู้สึกกลัวไหม
ตกใจ
ตกใจกันทั้งประเทศนะ
ตกใจค่ะ ตกใจเหมือนกันหมด
แล้วมันแล้วแล้วแล้วมันแล้วมันแผ่นดินไหวทั่วประเทศไหมเมื่อวานเนี่ย หรือเฉพาะในกรุงเทพ
ไม่ ๆ ค่ะ รู้สึกจะ 50 กว่าจังหวัด ตามข่าวนะ
เหรอ เกือบจะหมดประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
โอ้โห
ตามข่าวอะค่ะ
ครับครับ แล้วลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ย
ลำลูกกา คลอง 2 ค่ะ
แล้วที่คลองสองลำลูกกาไม่มีร้านตัดผมเลยครับ
เยอะเลย
เยอะเลยเคยไปใช้บริการไหมทรงแนวๆนี้
เยอะเลย ไม่เคยค่ะ
เหรอ ไม่กล้า หรือว่าไม่หรือว่าไม่อยาก
ก็ ก็คิดว่า อ ไม่เอาอะ
ไม่กล้าเสี่ยง
ใช่ ใช่
โอเค วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ
ค่ะ ดี
รีบค้าลูกค้าจะรีบกลับบ้านแล้ว
ค่ะ
ก็คือความทุยมันไม่ได้สูงขนาดนี้หรอกอย่างช่างใหญ่ใส่โฟมแล้วก็ไดยกโคนแล้วก็ใส่แฟะใส่ pomade นะครับ แล้วแล้วก็เซ็ตผมเฉยๆนะ แต่แต่ว่าใช้ชีวิตจริงอะมันไม่ได้ทุยขนาดนี้หรอกนะครับ บอกไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นการ setting เป็นการไดยกโคนเนี่ยแล้วก็ด้านข้างก็ ช่างใหญ่ยกขึ้นไปนะครับ ยกผมข้างชั้นที่สองนะขึ้นไปนะครับ แล้วก็ความสูงประมาณหนึ่งหน้าหวีหรือประมาณหนึ่งนิ้วนะ ใช้กรรไกรนะครับ over siscom cut ไว้จอนหนานิดนึงนะทำไมต้องไว้จอนหนานิดนึงอะเพราะว่ามันเปิดข้างเดียวไง ถ้าเราไปไถเกียนสั้นมันจะโดดเกินอะ ผมก็เลยตัดให้มันมันมีความหนานิดนึงนะครับ แล้วก็ความยาวด้านข้างอะผมตัดให้มันปิดหูครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปป้ายมาข้างหลังเขาเรียกว่าหวีไปป้ายไปเปื่อยมาให้มันตามแบบเห็นลูกค้าเอาแบบมาเอาแบบมาตามเนี่ยครับเห็นไหมหกสิบบวกไม่สะดวกแก ขอบคุณครับ บ๊ายบายแจ๋วร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมนะครับ หาไม่ยากนะ ถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ ร้านก็เปิด 10โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะ ให้จองคิวเข้ามานะครับ ช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาท ช่างอู800 นะครับ ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองก็ได้ 0625483999 และ 0819856234 นะ Line แอดนะครับ at sign นะ K A S M อ่านว่ากะเสมนะครับ ชื่อจริงของช่างใหญ่นะนะครับ ก็ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เขาชื่อชื่อใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดี ใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงดูจะดังเขาก็ยังติดดิน ยืนนับเดินแบบถึงนาทีเปิด.